ครับ อ๋อ พอดีว่าแบบเดินเดินเดินผ่านเขาแล้วมันแบบเฉียว
โอ้คือกลินมันตีเหรอ
เออจริงๆไม่ใช่กลิ่นไม่ใช่กลิ่นกล้องกลิ่นพี่เอง
โอ้
ที่กลิ่นเราเล่นเราเล่นอาบน้ำทุกคนนะเออเดือนละครั้งนะเออ
จริงครับ ไม่ปีปีละสองครั้งครับ
โอ้โห
โอเค โอ้ยโอเวอร์มากเลยอ่ะพี่ไม่ชอบเลยคนโอเวอร์อ่ะเนาะ
โอ้ย
เราเล่นเราเล่นก่อนที่เราจะมาพี่โอเวอร์ใส่แฟนๆไปเยอะแล้วอ่ะ
อืม
แนะนำตัวกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ โทมัสครับ รับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ
อ่ากรีดยาวๆนะกรีดได้อีกแต่ว่าเก็บแรงไว้กรีดให้กล้องด้วย
สวัสดีครับก้องครับรับบทเป็นที่รักครับ
อ่าซึ่งวันนี้ยังไงครับ
แต่ว่าผมขอแบบในเรื่องเทศกาลตรุษจีน
โทมัส
อุ้ย
เออ
อย่าบอกนะว่าพี่โทจะแจกอั่งเปาทุกคนที่มา
ฮะ
เฮ้ย
โห
ขอบคุณโทมัสจริงๆ
ต่อทุกคนมาต่อแถวเรามาต่อแถว
เดี๋ยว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 ครับใน
ฮะ
ยัง
แบบในเมื่อเป็นเทศกาลตรุษจีน
อืม
ผมก็เลยอยากที่จะแนะนำตัวแบบภาษาจีนครับ
โอ
อ่า
้
เพราะว่าผมกับน้องก้องมีชื่อจีน
เฮ้ย
เออยังไงยังไงชื่ออะไรกันครับ
ฮะ จึงซิงไข่
เฮ้ยอย่าบอก
อย่าเพิ่งบอกเหรอ
อย่าเพิ่งบอกแต่บอกไปแล้วครับ大家好我是金星海ครับ
อ่ามีชื่อจีนด้วย
大家好我叫จูจุงยงครับ
จูจงยง
อันนี้อยากรู้ว่าชื่อนี้คือครอบครัวเราตั้งให้
ใช่ครับของผมคือคุณพ่อตั้งให้ครับ
มันมีความหมายไหมครับ
มีครับเอ่อ
แปลว่า
ซิงแล้วก็ไคคือเหมือนความชนะแล้วก็ความสำเร็จครับ
อ่าของกล้องล่ะครับ
อ่า ของก้องเป็นอากงตั้งให้ครับตั้งแต่ตั้งแต่แรกเกิด
เออชื่อว่าชื่อว่าอะไรนะ
ตั้งแต่แบบ น้องก้องตัวเท่านี้
จูจุงยงครับ
จูจุงยงเหมือนเกาหลีเหมือนกันนะแต่เป็นภาษาจีน
อุ้ย ภาษาจีนครับ
อ่าซึ่งมันแปลว่า
นั่นน่ะสิครับ
เอา ต้องไปถามอากง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปถามอากงก่อน
อ่าอยู่ที่บ้านนะครับอ่ะซึ่งนอกจากชื่อได้ข่าวว่าสองหนุ่มเนี่ยมีประโยคอ้อนใช่ไหม
อ๋อวันนี้
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเขามีความสามารถในการพูดภาษาจีนด้วย
ใช่ครับ
โอ้นิดหน่อยครับ
นิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึงซึ่งวันนี้เนี่ย inter fan จาก China เนี่ยก็มีสเปนสเปนก็มีใช่ไหมครับมาจากสเปนแล้วก็ไทยแลนด์แล้วก็อะไร
ฮัลโหล ฮัลโหล เย
สวัสดีครับ
นะ และและแถวแถวนี้แถวนี้ลาดพร้าวก็มี
้ โอ้ลาดพร้าว
โอ้ลาดพร้าว
ลาดพร้าวก็มี
โอ้ โอ้ inter fan for ลาดพร้าว
นะ inter
โอ้
inter fan เยอะมากเลย
yes yes
นะครับมีมาจากหลากหลายทั่วทุกมุมโลกเลยดังนั้น
แต่ผมมาจาก SIAM CENTER ครับ
เออ
โอ้ยเพิ่งเดินลงมาจาก SIAM CENTER เลย
ใช
ใช่
ครับแอร์เย็นมาก
่นะครับ ชั้นสี่ด้วย
ชั้นสี่
ใช่
อ่ะทักทายแบบว่าอ้อนๆนะครับ inter fan หน่อย
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อั่งเปาโตโตไก
<laughs> เออ
อั่งเปาโตโตไกเฮียก้อง
มีไหมเฮียก้องเฮียก้องเตรียมมาไหม
อะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่เป็นไร
พี่โทจะแจกทุกคนบอกแล้ว
ไม่ อ่ะ
ไม่มีไม่เป็นไร
เออ
ขอให้มีใจก็พอ
เออได้ไหมได้ไหมทดแทนได้ไหมทดแทนอั่งเปาได้ไหมได้ มีไหมไม่มีอั่งเปาแล้วมีใจไหม
ไม่บอกแล้วกัน
โอ้โหใจร้ายอ่ะ
อ๋อ ไม่บอกต่อหน้าใช่ไหม
เอ้ยไม่บอกต่อหน้าแฟนๆใช่ไหมแต่ว่าลับหลังไม่แน่ใช่ไหม
ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้แล้วตอนนี้กล้องเขินจริง
<laughs> ไม
เล่น
่
เล่นมุกเอง เขินเอง
กล้องเขินจริงนะครับอ่ะกล้องอ้อนแฟนๆหน่อย inter fan
เจียเจีย
เออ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 
我爱你
อ่า
新家有意新年发财新年庆节新年多堂ครับ
อ่าแปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไรครับ
คือแบบเป็นการอวยพรแบบของคนจีนว่าแบบขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอะไรอย่างงี้ครับ
อืม อ่านะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเนาะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆด้วยถ้ารวยแล้วก็อย่าลืมมาเดินที่
สยามเซ็นเตอร์
SiamCenter
SiamCenter
นั่นเ
นะครับมาช้อ
ครับ
อง
ปปิ้งนะครับสินค้าของ Toy Zero Plus ด้วยนะครับซึ่งสองหนุ่มวันนี้ก็ห้อยมาด้วย
อืม จริงครับ เสื้อบังน้องนี่
นะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเป็นตัวอะไรกันวันนี้
โอ้โห
ตัวนี้นะครับน่ารักไหม
น่ารักมาก
ตัวไหนตัวน้ำเงินหรือตัวแดงตัวไหน
ทุกตัวเลย
อ่าทุกตัวเลยทุกตัวเลยซึ่งของโทมัสห้อยมาเป็นน้อง
น้องลูลูเดอะพิกกี้ครับ
อ่า
อ่า
ลูลูเดอะพิกกี้ของ
ลูลูเดอะพิกกี้
ของกล้องล่ะ
ของกล้องก็เป็นลูลูเหมือนกันครับแต่ว่าแต่ว่าเป็นลูลูที่คนละสีกัน
เป็นลูลูเหมือนกันแบบ อ่าใส่ชุดเขาใส่ชุดหมี
อืม
เขาใส่ชุดน่าจะเป็นกระตุยกระตุยครับ
กระต่าย
กระต่ายเออตัวนี้เป็นตัวกระต่ายเป็นกระตุยเหรอ
กระตุย กระตุยครับ
แต่ตัวนี้เป็นชุดหมีอ่ะนะครับซึ่งเราเราคิดว่าจริงๆแล้ว character ของถามกล้องก่อนละกันคิดว่าโทมัสเนี่ยเหมือนตัวไหนในสี่ตัว character ของ Toy Zero Plus จะมีลูลูเอสเตอร์บันนี่
เว้ย
พี พี เอ็กซ์ Monster แล้วก็มิลกี้
ผมว่าพี่โทอ่ะ
อืม
เหมือน พี พี เอ็กซ์ Monster ครับ
เพราะอะไร
เหมือนตัวนั้นเลยนี่
ตัวถ้าตัวนั้นก็ลูลูนะ
ไม่ไม่ตัวตัวที่มันกลมๆแล้วก็แบบแก้มตุยๆใช่ไหม
อ่า
ที่ที่มันจะ
ตัวนี้เหรอ
ไม่
นี่เหรอ
มันจะเป็นใช่ใช่ตัวนี้แหละนี่
อ่าน้องลูลู นะครับเอ้ยแต่ก็เหมือนนะเพราะเขามีความเป็นตีตีไหม
ไม่เพราะว่านี่พอพี่โทตอนกินข้าวเนี่ยพี่โทจะชอบอมข้าว
เออจริงไหมโทมัส
แล้วแบบ
ไม่จริงครับ น้องก้องมัวมะ
มีคลิปยืนยัน
อย่านะ
อย่านะ
<laughs> อย่านะ
เออแสดงว่ามีแหละอ๋ออย่านะ
อย่างนี้ได้อยู่
อ่าทำไมทำไมเราถึงเป็นคนที่ชอบอมข้าว
เพราะว่าเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า
อย่าบอกอย่า
อ่ะ
เพราะว่า
บอกอย่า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 บอก
ยิ่งอยากบอกอ่ะยิ่งอยากรู้
อยากรู้ไหมทุกคน
เออ
โอเคเดี๋ยวผมบอกเองครับ
อ่ะอ่ะครับครับ
ไหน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 เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมบอกเองผมบอกเอง
ครับ
คือตอนกินข้าวผมชอบดู
การ์ตูนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมชอบดูแบบซีรีส์ผมชอบดูสารคดีผมชอบดูกีฬาแบบกินไปด้วยมันจะเพลินนะครับ
เออเออ ครับ
จริงครับเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมลงวิดีโอให้ดู
เฮ้ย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 ไม่เป็นไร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 
เฮ้ยไม่เป็นไรก็
เออ
ลงดูสารคดี
ไม่เป็นไรอ๋อโอเค
อ่ะถามโทมัสบ้างคิดว่าน้องก้องเหมือน character ไหน
จริงๆแล้วนะครับผมรู้สึกว่าน้องก้อง มี feel แบบ ทุกตัวเลย
เฮ้ย
แต่ว่าตัวที่เด่นสุดน่าจะเป็น พี พี เอ็กซ์ Monster
เฮ้ยเหมือนกันเหรอ
เพราะอะไร
เพราะว่าเอ่อมีตัว พี พี เอ็กซ์ Monster ให้ไหมครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
ตัวจิ๋วๆใช่ไหม
ใช่แล้วตัวเล็กๆ
ตัวทางนู้นนะครับ พี พี เอ็กซ์ Monster ซึ่งซึ่งเราชอบเพราะอะไรนะ
เพราะว่าแบบในซีรีส์อะน้องที่รักอ่ะได้ฉายาคือน้องแก้มย้อย
เออ อ่าน้องแก้มย้อย
เรารู้สึกว่า พี พี เอ็กซ์ Monster ก็แก้มย้อยเหมือนกันแก้มเต่งเลย
อ่า พี่โทก็เป็นเหมือน
เออ นะครับ น้องแก้มย้อย ใช่ไหมเขามีฉายาในซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
น้องแก้มย้อยนะครับ แต่ว่าน่ารักไหม
น่ารักเนาะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
เออ
อืม
<laughs> เขินเลยนะครับอ่ะพูดถึงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งสองหนุ่มก็มีเชื้อสายเป็นจีนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ดังนั้นก็จะคุ้นชินกับกิจกรรมในวันเทศกาลตรุษจีนเนาะ
ใช่แล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยสิพี่เนี่ยเป็นลูกครึ่งนะครับ พี่พี่จะไปทางฝั่งเอ่อยุโรป
โอ้ยดูจากหน้าแล้วดูจะเป็นแบบ
พี่อ๋อยุโรปพี่เป็นอเมริกา
จริงป่ะ
อเมริกาอะไรฮะ อเมริกาลสินด้วย <laughs> อุ้ยขำนะ <laughs> นะครับ เอาไปเล่นได้
ได้ครับ
<laughs> นะครับ พี่ก็จะไม่ค่อยรู้ว่าตรุษจีนเขาทำอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ครับตรุษจีนสำหรับผมนะครับผมก็
ครับ
ครับ
จะไปที่ บ้านฝั่งพ่อเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนจีน
อ่า ครับ
ครับแล้วก็แบบไปเจอญาติญาติไปกินข้าวแล้วแบบไปทำบุญไปไหว้พระอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ขออั่งเปา
อืม เออ จริงๆไอ้กิจกรรมก่อนๆเนี่ยเราก็แตะผ่านแต่อั่งเปาเนี่ยสำคัญใช่ไหม
เออใช่ครับ
เด็กๆไหมเด็กๆมันก็จะตื่นเต้นกับตรงนี้นะ
ครับคือตอนเด็กๆคือผมไปเพื่อที่จะไปเอาอั่งเปาครับ
เออ
อ๋อก็คือตอนนี้ไปไม่เอาอั่งเปาแล้ว
ก็เอา เอาครับ
แล้วก้องล่ะกิจกรรมมันตรุษจีน
ครับก็ คือบ้านบ้านก้องอ่ะเป็นคนจีนเลยแบบว่าฝั่งพ่อกับฝั่งแม่คือแบบเป็นคนจีนทั้งสองฝั่งเลยครับก็
ครับ
จะแบบคุ้นชินกับเทศกาลของคนจีนอยู่แล้ว
อืม
ก็คือวันตรุษจีนจะแบบประมาณสี่โมงสามโมงสี่โมงอาม่าก็จะแบบเอาหลานๆขึ้นรถไปแล้ว
อ่า
ไปไหว้เจ้า
ครับ
ประมาณสามสี่วัด
เออเออเออ
แล้วก็ไหว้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 แล้วก็กลับมาที่บ้านปุ๊บ ก็จะมาแจกอั่งเปากัน
อ่า
จะเป็นแบบอั่งเปาที่คนแถวแบบฟูเยอะมากเพราะว่า
อ๋อ
ครับ
บ้านก้องเป็นแบบครอบครัวใหญ่ก็เลย
ครอบครัวใหญ่
คนก็จะเยอะมาก
ซึ่ง ซึ่งเขาจะมีวันอะไรนะสามวันใช่ไหมครับวันซื้ออะไรนะ
ใช่วัน
วันอะไรบ้าง
วันก้องก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรมันมีวันวันไหว้
วันจ่ายวันไหว้วันวันเที่ยว
อุ้ยมีวันเที่ยวด้วยเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นชื่อเป็นชื่อ
อ๋อไปไปไหนดีวันเที่ยวเนี่ยแต่ถ้าทุกคนยังไม่รู้ว่าไปไหนนะครับสามารถมา
เออ
SIAM CENTER ได้
อ
โอ้
นะ
โห่
าถูกต้องถูกต้องนะครับบางคนวันเที่ยวเขาก็มาเที่ยวที่
ย
SIAM CENTER
จริงครับ
อืม
เนี่ยอย่างสองหนุ่มวันนี้ก็มาเที่ยวที่ SIAM CENTER นะครับเอาเมื่อกี้เห็นมีคนชูป้ายยังไงดีเริ่มแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ ฮะ
อุ้ยดูดิเขาเตรียมป้ายทั้ง
เฮ้ย
manual แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์มาเยอะมากเออเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่พี่แอบรู้มาเขาบอกพี่ว่าในนี้สองคนนี้มีคนเต้นอะไรนะลอยทะเลด้วยเหรออะไรลอยทะเลคือ
อุ้ย ใช่เขาคนนี้
เหรอยังไงก้องเล่าหน่อย
จริง คือคือวันนั้นอ่ะคือกล้องบอกว่าอยากเต้นลอยทะเล
เออ
แต่ว่าแบบกล้องยังไม่ได้แกะท่ามา
ครับ
พี่โทก็เลยบอกมามาเดี๋ยวพี่สอน
เอ้ยเขาไปแอบเต้นมาเหรอ
แต่ว่าเขายังไม่เคยถ่ายให้ใครลงยังไม่เคยถ่ายให้ใครดูเลย
โกหกที่สุดในโลก
เออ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 เอ้อนะแฟนๆก็เลยรู้แต่ว่าเต้นได้ให้ดูได้ไหม
โอ
มานี่เลย
เออเสียง
อ่ะถือว่าพี่แบบให้โควต้าละกัน
เอ้ยมีโควต้าด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
โควต้ายังไงครับโทมัส
น่าน่าจะคุมพฤติกรรมไม่อยู่
เออโควต้าคือเต้นพร้อมกัน
อ่ะ ให้น้องก้องเต้นเดี๋ยวพี่เต้นตาม
เออ
พี่เต้นเต้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
เออ
ไหนไหนไหนต้องต้องต้องเต้นพร้อมกัน
โชว์หน่อย
โอเคโอเคโอเค
เมื่อวานเนี่ยก็มีน้องมาเต้นอยู่ตรงนี้เหมือนกันดังนั้นดังนั้นเนี่ยแบบใครมาได้เต้นลอยทะเลหมดเป็นธรรมเนียมที่ SIAM CENTER ใช่ไหมเออเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ เมื่อวานเมื่อวานใครมาเต้นครับ
เมื่อวานจะเป็นน้องๆจาก Love Sick เขาก็เต้นลอย
อ่
อ๋
ทะเล
า
อ
ดังนั้นวันนี้ก็ต้องเต้นเหมือนกันจริงไหมเอออุ๊ย
วันนี้บนเวทีมีทั้งสามคนเนี่ย
อ่ะ
อุ้ย
ไม่ไม่พี่อ่ะอยู่ฝั่งนี้ พี่อยู่ฝั่งนี้นะนะวันนี้อยากดูสองหนุ่มจริงๆเพราะว่าพี่เต้นมันจะดูไม่ดีนะครับพี่เต้นไม่เก่งพี่ดูเก่งได้ไหมได้ไหมนิดนึงได้ไหม
อ่าได้ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่าต้องมีดนตรีไหมฮะดูเต้นเลย
ได้ครับ มีด้วยเหรอ
อ่ะเต้นได้เลยเนาะเตรียมนะอ่ะเดี๋ยวหลบให้หนึ่งสองสามเออ
คือเต้นเป็นแค่นี้
อ่าก็เดี๋ยวรอบหน้าให้เขาเต้นยาวกว่านี้นะอันนี้เป็นออเดิร์ฟ
เดี๋ยว ถ้าใครอยากดูแบบฉบับเต็มนะครับสามารถ
ปุ๊บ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  ปุ๊บ
ดูได้ทาง TikTok ทีที Thomas
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
ทีซี
อุบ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 นะอ่ะอย่าอย่า
ปุ๊บ
อ๋อไม่อยาก spoil อ๋อเขาไม่อยาก spoil ใช่ไหม
เมื่อกี้ เมื่อกี้ถือว่าไม่รู้นะ อ่าไม่อยาก spoil แต่ว่าเดี๋ยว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 เรารอดูเดี๋ยวรอดู
อ่าโอเคครับเดี๋ยวรอดู
กล้องพี่ถามคำถามหนึ่งได้ไหม
อ่ะ
อุ้ย
คือมันจะมีสักวันไหมที่แบบกล้องจะไม่แกล้งพี่อ่ะ
ไม่ก็ไม่เคยแกล้งเลย
เออ แต่เป็นการแกล้งที่น่ารักไง
ใช่ไหม เห็นไหม
น่ารักเนาะเนี่ยบอกอะไรอย่างหนึ่งโทมัสเมื่อกี้ระหว่างที่น้องนั่งรอน้องวาดรูปโทมัสด้วย
อุ้ย
ว่าสวยมาก
สิบนาทีน้องบอกวาดตรงนี้เลย
สิบนาทีเองเหรอ
อุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมน้องอะไรนะครับ เวฟน้องเวฟบอกว่าวาดแค่สิบนาที
อุ้ย อุ้ยน้องเวฟวาดเก่งมากเลยครับ
ใช่ ตายแล้วเวฟเวฟโอนให้พี่นะบัญชีเดิมนะลูก
ไม่
นะ
เดี๋ยว
บัญชีเดิมนะพี่ชงให้ขนาดนี้นะ
เดี๋ยว สลับกันเวฟวาดพี่โทใช่ไหมเดี๋ยวพี่โทอะวาดเวฟ
เอาวาดเวฟ
โทนี่เอ้ยโทมัสวาดรูปเก่งเหรอ
สุดๆครับ
โอ้โห
โทนี่จากไหนวะ
คือ ไม่อยากจะอวด
อวดเลย
วิชาศิลปะของผม
ได้ เอ
ตก
แหมนะครับอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปผลงานของทั้งคู่ตอนนี้ก็กำลังสนุกเข้มข้นใช่ไหม
โอ้ย
เข้มข้นมาก
อี พี ไหนแล้ว
ตอนนี้ก็ อี พี สิบแล้วนะครับก็วันนี้วันอะไรนะ
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์
ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น อี พี สิบเอ็ดแล้วก็
เออ
ใกล้จะจบแล้วเหมือนกันนะสำหรับซีรีส์กี่หมื่นฟ้า
โอ้ยเศร้าไหมอ่ะ
ไวมาก
ไวเนาะไวนะแต่วันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าจะมีกี่หมื่นฟ้า อี พี พิเศษตรงนี้นะ
เฮ้ยอะไร
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตกใจใหญ่มาก
ตกใจเฉยๆครับตกใจเฉย
อันนี้อันนี้ไม่รู้มาก่อนเลยว่าตกใจใช่ไหม
ๆอ๋อ
เพิ่งนึกออก
มันเป็นการแสดง
อ่าแต่พี่ตกใจจริงนะ
อ่าผมก็ตกใจจริงนะ
ตกใจเพราะว่า วันนี้เนี่ยเราจะยกเวทีตรงนี้เนี่ยเป็นซีนหนึ่งซีนพิเศษนะที่มีพี่ๆแฟนๆเนี่ยอยู่ในซีนนั้นด้วยเดี๋ยวดีใจอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เขินก่อนแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาบอกว่าไหนๆทุกคนก็ดูกี่หมื่นฟ้ามาจนสิบ อี พี แล้วใช่ไหมฮะ
มีใครยังดูไม่ครบไหมครับ
มีใครยังดูไม่ครบสิบ อี พีไหม
โอ้ยไม่มีเลย
อุ้ยมีใครดูเกินไหมครับ
ดูมีใครดูซ้ำไหมฮะ
ตอนนี้มีใครดู อี พี สิบเอ็ดยังครับ
นะ ยังสิ
อ๋อ
ฮะดูแล้วเหรอ
ดูแล้วเหรอดูได้ไงอ่ะก็ยังไม่ได้ดูเลย
ตัวอย่างตอนต่อไป
อ๋อตัวอย่างตอนต่อไป
อ๋อ
teaser teaser
อ๋อ
ตัวอย่าง
อ่ะดังนั้นวันนี้เนี่ยพิเศษสำหรับ SIAM CENTER จริงๆซึ่งปกติแล้วเนี่ยในซีรีส์ก้องจะเล่นเป็นที่รักโทมัสจะเล่นเป็น
ที่รัก
พี่หมื่นฟ้าครับ
พี่หมื่นฟ้าแต่วันนี้
อย่าบอกนะว่า
เออ
เดี๋ยวให้พี่เป็นพี่หมื่นฟ้า
อ๋อแล้วนี่เป็นอะไร
เป็นไทป์
วันนี้เราจะสลับร่างกันเออนะนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจากที่คนนี้เนี่ยเออยืดเลยเหรอยืดเลยขึ้นมาเลยเหรอดู
ต้องต้องต้องฝึก
เข้มเลยนะ
ต้องฝึกแอค
เขาว่าเราแอกอะ
ไม่ประจำครับ
ก็จริงอะเออ
ไม่ต้อง น้องก้องไม่ต้องฝึกแอคแล้วตั้งแต่ที่น้องก้องเจาะหูมาคือโห
เออหนุ่มครูเหรอครูครู
แอคมาก
เออเนี่ยวันนี้จะให้โทมัสเนี่ยเล่นเป็นที่รักและจะให้ก้องเล่นเป็นหมื่นฟ้า
จริง อืม
โอ้ย
ขอซีนหนึ่งฉากหนึ่ง
ได้ครับ
ตกลงกัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้กำกับนะผู้กำกับนะจะนับ ส่งคิวโอเคไหมนะผู้ช่วยผู้กำกับทั้งหลายเตรียมกล้องนะครับโปรดิวเซอร์เตรียมกล้องนะนัดกันได้ได้ซีนได้ฉากหรือยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะเดี๋ยวพี่จะนับพี่จะเคาน์ดาวน์นะหนึ่งพันโอเคไหมอ๋อน้อยไปเหรอ
งั้นเดี๋ยวผมไปเดินช้อปปิ้งใน
ไป
SIAM CENTER รอก่อนแล้วกันนะ
ครับเดี๋ยวจะไปแวะร้านที่ชื่อว่า Toy Zero Plus ครับ
อ่าเอ้ย
เฮ้ยแล้วจะซื้อจะซื้อตัวอะไรครับ
ซื้อ Lulu the Piggy
อ่า
เฮ้ยแต่ก้องอ่ะอยากซื้อ พี พี เอ็กซ์ Monster มากกว่า
อ๋อ
เออ
ก็ซื้อดิ
อ่ะโอเค
เอา โอเคมาพร้อมไหมพร้อมไหมศิลปินพร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะนับห้า สี่ สาม สอง action นะโอเคขอแบบสักหนึ่งนาทีเนาะซีนนี้ไม่ไม่ต้องยาวมากนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวให้น้องเตรียมตัวก่อนนิดนึงลุ้นไหมลุ้นไหมอยากเห็นแนวไหนโรแมนติกดราม่าตบตีเอาแบบไหนดีเอาไม่เอาเหรอ <laughs> ต่อย hardcore มากนะครับพี่ขอแบบเวอร์ชั่นที่ไม่น่าจะมีใครได้ดูแบบนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีที่ไหนในโลกนะ
แน่นอนครับ เพราะว่าซีนนี้ผมกับน้องก้องไม่เคยหยิบมาใช้
แน่นอน
แป๊บนึงแป๊บนึงขอถามก่อนพูดว่าอะไรนะ
ใช่ซีนเดียวกันหรือเปล่า
โอ้การเล่นเป็นพี่หมื่นฟ้านี่ง่ายจริงๆเลย
เอออยากจะเห็นว่ะชอบมากเลยอ่ะมาห้า สี่ สาม สอง action
ผมขอพี่มาร่วมแสดงด้วยได้ไหมครับ
อย่าเลย
นิดนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
พี่เอายังไงครับโอเคครับมาฉันก็ต้องเล่นเหรอวะ <laughs> โอเคห้า สี่ สาม สอง action เอ๊ะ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 เตะไปแล้วเตะไปแล้วลอยไปแล้วตก
เป็นอีกคนก่อนน้องครับขอบอลหน่อยครับครับ
โอ้ลอยไปแล้ว
ขอโทษครับ
อ่ะอ่ะน้องที่รักเป็นอะไรครับน้องที่รักน้องที่รักเป็นอะไรครับ
คือพี่เล่นแบบนี้เหรอ
แบบนี้เลยไม่เหมือนเหรอ
คือจะบอกว่า แอกมาก
ไม่เหมือนเหรอ
เหมือนไหมครับ
อ่า
โห
จบจบแล้วนะจบแล้วนะ
พี่พี่หมื่นฟ้า act มากแต่โทมัสไม่ act นะครับ
เอออ่ะเล่าหน่อยเมื่อกี้เป็นฉากประมาณไหน
เป็นฉากที่แบบ
เป็น อี พี หนึ่งเลยคือเป็นซีนแรกที่พี่หมื่นฟ้าเจอกับที่รักแบบตัวจริงๆ
ใช่ครับ
เป็นตอนแบบสมัยปีหนึ่งเลยครับ
ครับ
อืม
ใช่ไหมมันคือปีหนึ่งใช่ไหม
ประมาณครับประมาณ
ใช่ก็คือเป็นแบบซีนที่แบบเดินผ่านชึบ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 แล้วแบบพี่หมื่นฟ้าเขากำลังซ้อมบอลอยู่
อืม
ใช
ครับ
่
แล้วก็แบบมีคนเตะบอลฟิวออกมาตรงน้องที่รักแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าน้องน้องเก็บบอลให้หน่อย
ไปหล่น อ่า
แล้วน้องที่รักก็เตะไปปุ้ม
จำได้ไหมจำได้ไหมเนี่ย
แล้วพี่หมื่นฟ้าก็จับยัง้ไง
จำได
จับ
นี่
เออ The Matrix มาก
กล้องเล่นไม่เหมือนตรงไหน
เมื่อกี้ให้คะแนนน้องเล่นดีไหม
โอ้น้องก้องเล่นดีมากเลยครับ รู้สึกว่าเอ่อพลังการแสดงความแอคของน้องอ่ะ มันเฉิดฉายมากๆเลย
เอ๊ะอันนี้อันนี้อันนี้ชมไหมนะ
จับมือเหมือนต้นฉบับเลยครับอันเนี้ย
เอาเอาอ่ะนะครับก็เมื่อกี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะอ่ะยังไงก็ฝากผลงานซีรีส์เรื่องนี้หน่อยตอนนี้
โอ้ย
ครับก็ฝากพี่ๆทุกคนหรือใครที่เดินผ่านไปนะครับ ฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
อ่ากล้องเสริมหน่อยเร็ว
ต่อ ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เอา
อ๋อโอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักกี่หมื่นฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องย่อให้ละกัน
อ่า
ก็คือว่าพี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รักอ่ะเจอกันใครบอกเป็นแฟนกัน
ไม่
เจอกันแล้วยังไงเจอกันแล้วยังไง
เขาเพิ่งเป็นแฟนกันเมื่อไม่กี่ อี พี ที่แล้วเอง
อ๋ออันนี้หมายถึงในซีรีส์
ในซีรีส์ครับ
อ๋อโอเคโอเคโล่งอก
ครับ แล้วทีนี้พี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รักอ่ะก็จะเจอเหตุการณ์
อืมอืมอืม
เหตุการณ์หนึ่ง
เฮ้ย
ครับ
ที่ทำให้เขาต้องแกล้งเป็นแฟนกัน
เออ
อืม
แล้วทีนี้พี่ๆก็ต้องดูต่อนะครับว่าการแกล้งเป็นแฟนของพี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รักอ่ะจะเนียนขนาดไหน
อ่า
อ่า
พี่ๆทุกคนว่าเนียนไหมครับ
เห็นไหมล่ะการแกล้งเป็นแฟนกันของเราสองคนเนี่ยจะต้องเนียน
เนียนไหม
เนียน
อ่าซึ่งตอนนี้ก็เล่นอยู่บทนั้นใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่าในซีรีส์ครับ
เอาไม่ไม่ไม่ ในซีรีส์อ่ะกล้องจะเสริมอะไรไหมฝาก
ครับก็
กี่หมื่นฟ้าหน่อย
ดูได้วันไหนทางไหนบ้างครับ
ครับผมก็สามารถติดตามกี่หมื่นฟ้าได้ทุกอาทิตย์ ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ตอน สี่ทุ่มสิบห้า และ Uncut Version ที่ ไอฉีอี หรือ ไอ คิว ดอท คอม ตอน ห้าทุ่มสิบห้า นะครับ
ครับก็พรุ่งนี้ก็เป็น อี พี สิบเอ็ด แล้ว
ใช่ครับ
นะผมขอดูคนที่ได้ไปดู อี พี สิบสองหน่อยได้ไหม
อ่า
ใครที่ไม่ได้ไปดูไม่ไม่ไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยว
เสียใจเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงครับกล้องเดี๋ยวยังไง
เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันอันต่อไปก็ได้
เฮ้ย
แบบแฟนมงแฟนมีตอะไรเงี้ยอ๋อ
อ่าไปไหมไปไหมอ่าไปนะไปหมดนี้เลยนะ
จะมีไหมนะ <laughs> มี
เอา อ่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวติดตามนะครับเดี๋ยวอาจจะมีเนาะ
ใช่ไหมครับพี่ออฟ
นะครับอ่ะก็จะจากกันแล้วก็เฮ้ยฮะเลยเหรอ
โอ้ย
อวยพรหน่อยตรุษจีน
อ๋อ
เออ
ครับผมก็สำหรับตรุษจีนนี้ในอีก วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
อีก วันอีก
อีกไม่ถึง
สามวันสี่วัน
อีกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์แล้วก็
ครับผม
ขอให้ทุกคนแบบสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงโชคดีโชคดีนะครับ แล้วก็ใครที่มาดู อี พี สิบสอง กับพวกเราก็มาเจอกับพวกเราได้ แต่ใครไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเจอกันงานต่อไปได้เลย พวกเราก็จะรอทุกคนอยู่โอ้ยเมื่อกี้มีพี่เขาสาธุแล้วตรงนี้แบบ
อ่า
<laughs> ครับผม
นะครับอ่ะโทมัส
ครับผมก็ในตรุษจีนนี้นะครับ ก็ขอให้พี่ๆสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆครับ ขอให้รวยๆเฮงๆ ปังๆ และขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆครับ
ตัวตัวไกด์
ตัวตัวไกลนะครับผมอ่าอ่ะสุดท้ายสุดท้ายเห็นป้ายนี้นะครับเขาบอกว่าให้พี่โทเรียกก้องว่าอาหมวยหน่อยก่อนจากกันแบบ finally เรียกให้หน่อยครั้งหนึ่งเตรียมนะเตรียมนะ
แต่ผมมีอีกชื่อหนึ่งที่ผมอยากเรียกน้องก้อง
ได้ชื่ออะไรชื่ออะไรครับมาเออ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 
หมวยเล็ก
เออได้ไหมได้ไหมโอเคไหมเอออาจจะเกินบีฟนิดนึงแต่ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับยังไงครับ
ตีน้อย
เออซุกี้เหรออ๋อไม่ใช่คนละอันหิวเลยนะนะครับวันนี้สนุกสนานนะครับก็ติดตามน้องๆนะเดี๋ยวมาเจอน้องๆอีกแต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะถ่ายภาพนะเป็นที่ระลึก
หิว ได้เลยครับ
นะครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพเลยใช่ไหมครับ
ทุกคนรีบเติมลิฟต์นะ
เนาะ
รีบเติมลิฟต์รีบ touch up นะครับ เพราะว่าเราจะถ่ายภาพแล
ใช่ touch up เลยเดี๋ย้วน้องก้องกับโทมัสเนี่ยจะถ่ายจากข้างบนลงข้างล่างก็คือจะเห็นแฟนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็จะถ่ายกับทอยสโลพัทด้วยดังนั้นเนี่ยวันนี้ไปตาม
ว